บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ณ Impact เมืองทองธานี
ทต.แพรกษาประชาสัมพันธ์ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางการวางแนวท่อประปาช่วงบริเวณหน้าโรงเรียนวัดแพรกษาคลองแขกที่บริเวณชั้นสี่ห้องฝ่ายกองช่างอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลแพรกษาอำเภอเมืองสมุทรปราการนายสมเกียรติบัวสิมหัวหน้าฝ่ายก่อสร้างและแบบแผนรักษาการผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลตำบลแพรกษาพร้อมด้วยนาย
ซึ่งมันจะต้องใช้แค่
ทันทรัตน์จิรันธีรภาสวิศวกรบริษัทก้าวหน้าคอนสตรัคชั่นสองศูนย์หนึ่งสามจำกัดและนายติณภพทวีทรัพย์ผู้ช่วยนายช่างโครงการการประปานครหลวงได้ร่วมชี้แจงการดำเนินการรื้อย้ายท่อประปาบริเวณถนนพุทธรักษาและแนวทางการแก้ไขปัญหาการจราจรในขณะการรื้อย้ายโดยมีสื่อมวลชนหลายแขนงร่วมรับฟังเพื่อประชาสัมพันธ์ประชาชนให้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวนายสมเกียรติบัวสิมหัวหน้าฝ่ายแบบแผนก่อสร้างเทศบาลตำบลแพรกษาได้เปิดเผยถึงโครงการงานรื้อย้ายท่อประปาขนาดแปดร้อย
ผ่านทาง ก็ประมาณพันสามร้อย ตอนนี้มันคือฝั่งเลนกลางนะครับรถมันวิ่งมาแยก เลนหนึ่งเลนกลางเราจะเสียหายขนาดไหนครับเพราะเลนที่สองอ่ะ ถ้าไปเสียปิด ใช่ ท่อเดิมที่เราใช้อยู่ปัจจุบันท่อเดิมปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ข้างท่อระบายน้ำ ที่ริมถนนเนี่ยครับ ที่ดำเนินการก็คือมากั้น แล้ววางในพื้นที่ต่าง พอวางนี้เสร็จปุ๊บเราซ่อม มากั้นท่อนี้ครับ
มิลลิเมตรและวางท่อประปาใหม่ขนาด
ที่วิ่งมาอาจจะ
หนึ่งพันมิลลิเมตรพร้อมโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำในทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งหกสายบางปิ้งแพรกษาช่วงบริเวณคลองแขกคลองแพรกษาที่จำเป็นต้องกำหนดวางท่อประปาใหม่เนื่องจากท่อประปาเดิมไปกีดขวางท่อระบายน้ำของทางเทศบาลเพราะฉะนั้นจึงต้องให้การประปาสั่งรื้อย้ายท่อประปาเดิมออกไปแต่อย่างไรก็ตามต้องมีการวางท่อประปาใหม่เพื่อให้ประชาชนได้มีน้ำใช้แต่ปัญหาที่จะตามมาคือจะมีผลกระทบต่อประชาชนที่ใช้สัญจรในเส้นทางดังกล่าวเนื่องจากต้องปิดกั้นระยะทางในการทำงานทีละช่วงประมาณสองร้อยเมตรเป็นระยะไปซึ่งทั้งหมดความยาวประมาณ
ต้องเบี่ยง เฉพาะช่วงที่มี วิ่งได้เป็นปกติแล้วใช่ไหมมี นะ ทีนี้
หนึ่งพันสองร้อย กว่าเมตรที่ต้องดำเนินโครงการโดยเริ่มจากหน้าโรงเรียนวัดแพรกษาไปจนถึงคลองแขกสำหรับวิธีการทำงานต่างๆนั้นก็จะกั้น barrier โดยทำทีละข้างประมาณสองร้อยเมตรโดยจะทำงานในช่วงกลางคืนระหว่าง ยี่สิบสองถึงห้านาฬิกาหลังจากนั้นก็จะคืนผิวการจราจรเป็นปกติไปทีละช่องส่วนสาเหตุที่ต้องให้ผู้รับจ้างทำงานในตอนกลางคืนเนื่องจากเครื่องจักรที่จะต้องนำมาดำเนินการมีบางส่วนของเครื่องจักรจะต้องยื่นออกไปบนผิวการจราจรเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องทำงานกลางคืนเท่านั้นเนื่องจากการจราจรลดน้อยลงแต่ถ้ามีสิ่งอื่นสิ่งใดที่สามารถทำงานตอนกลางวันได้ทางเทศบาลก็จะแจ้งผู้รับจ้างและการประปาให้เร่งดำเนินการตอนกลางคืนเพื่อลดปริมาณในการทำงานให้น้อยลงทั้งนี้สัญญาได้เริ่มไปแล้ววันที่ห้าพฤษภาคมสองห้าหกสามจะสิ้นสุดปลายปีวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ระยะเวลาก่อสร้างสองร้อยแปดสิบวันโดยคืนวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองห้าหกสามจะมีการกั้น barrier และเริ่มดำเนินการรื้อย้ายวางแนวท่อประปาในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกสามเมื่อดำเนินการรื้อย้ายท่อประปาเสร็จก็จะให้ทางบริษัทก้าวหน้าคอนสตรัคชั่นสองศูนย์หนึ่งสามจำกัดวางแนวท่อระบายน้ำซึ่งเป็นท่อขนาดใหญ่เนื่องจากท่อเดิมมีขนาดเล็กและทรุดโทรมเพื่อเป็นการวางระบบระบายน้ำให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นจึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวทั้งนี้คืนวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองห้าหกสามจะมีการกั้น
โครงการวางท่อบาดาลของการประปานครหลวง จากคลองแขก โรงเรียนวัดแพรกษา ท่อเดิม ปัญหาที่เราต้องการ จะต้องกับการจราจรก็คือ ที่หนึ่งนะ
barrier และเริ่มดำเนินการรื้อย้ายวางแนวท่อประปาในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกสามสิ้นสุดปลายปีวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าห้าหกสามก็ฝากประชาสัมพันธ์ผู้ที่ใช้รถสัญจรไปมาให้ทราบโดยทั่วกัน
การประปา กั้น เปลี่ยน ช่วงที่ เปิดเทอมพอดี จะเข้าไปบริเวณหน้าโรงเรียน ให้น้อยที่สุดบริเวณหน้าโรงเรียนเบื้องต้นเราได้ประสานกับทางโรงเรียนไปแล้วนะครับว่าในการรับส่งของนักเรียนเนี่ยควรจะให้ผู้ปกครองรับส่งบริเวณไหนยังไงได้บ้างนะครับก็จะให้ผู้รับจ้างกับการประปาเนี่ยเข้าไปประสานกับโรงเรียนอีกทีหนึ่งเนื่องจากมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆเพราะจุดดังกล่าวมันเป็นจุดเริ่มต้นนะวันที่เราประชุมคิกออฟกันเนี่ยเราเชิญสภ.เมืองมาร่วมนะฮะเรื่องการจัดการจราจรผิวที่ ผิวไหลทางนะเพื่อที่ไม่ให้มีรถจอดไหลทางแล้วก็ประสานงานเทศกิจในการ จัดการจราจรไม่ให้มีรถกีดขวางไม่อย่างนั้นถ้าเกิดมีรถกีดขวางนี่ก็จะทำให้การจราจรติดขัดนะครับส่งผลไปอีกอย่างเพราะฉะนั้น เจ้าหน้าที่เราต้องจัดงานเกี่ยวกับงานเทศกิจลงไปในพื้นที่แล้วก็ตำรวจมาร่วม ตามสัญญามันมีป้ายประชาสัมพันธ์ในในตามสัญญาของ การประปาอยู่แล้วนะฮะคือป้ายตามสัญญาแต่ว่าป้ายมากกว่าสัญญาอย่างที่นำเรียนว่าเราจะต้องมีป้ายที่มากกว่าสัญญา ไปติดอย่างโน่น ทางเข้าการนิคมสะพานตะกาศนะฮะบางบริเวณคลองเก้าและตามแยกซอยต่างๆเพื่อให้ประชาชนรับรู้รับทราบในการประชาสัมพันธ์นะนี่ป้ายทั่วไปสองเว็บไซต์ของทางเทศบาล นะครับ สามวันนั้นเราประชุมคิกออฟเราเชิญ วัดแพรกษาโรงเรียนวัดแพรกษาอนามัยนะครับรพสตผู้ประกอบการบริเวณที่เกี่ยวข้องกำนันผู้ใหญ่บ้านมาร่วม เพื่อที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ สัญญาเริ่มไปแล้วจะสิ้นสุดประมาณปลายปีนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ผู้สัญจรไปมาบริเวณดังกล่าวนี้ให้หลีกเลี่ยงนะ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด Inspiration Unlock the Future กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal ด้วยความห่วงใยใส่ใจคุณภาพ ชมงานด้วยความมั่นใจและปลอดภัย พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ณ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.